นะคะ ผลักปุ๊บเข้าแล้วออกไม่ได้นะคะ ขุดหลุมไว้ลึกอยู่ค่ะ
อ้าวมันยุบทำไมอ่ะเสียงผสมยุบทำไมวะ
อืมน่าจะรวมค่ะ ได้ยินแว่วๆว่าสี่สองศูนย์จะรวมค่ะ
ร่วมกับใครครับ
น่าจะรวมกับขวัญใจค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อแก๊งใหม่
เป็น
น่าจะใช้
เป็นขวัญเอ้ยขวัญมาหรือเปล่าครับ
โอ้โห
เพราะว่าแก๊งแตก
อันนี้ยังไม่มี อันนี้ยังไม่มีใครรู้นะคะ เนี่ยมีแต่นักข่าวรู้เลย เขาจะประกาศหลังรีค่ะ แอบกระซิบ
โอ้หลานนะยุบแก๊งว่ะ
ให้หนูลงข่าวอะไรดีคะ
คุณก็ถาม
ลงข่าวสูตรใหม่สีใหม่ดีกว่าไหมคะ
มึง
สีขาว
ไอ้เหี้ยแก๊งแตกไอ้เหี้ยแก๊งแตกเจนหนึ่งว่าไงวะไอ้น้อง
โทรมาทำเพี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแก๊งแตกไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยแก๊งแตกทำควยวะแอคควยวะไอ้น้อง
แก๊งแตกควยขึ้นแก๊งอยู่ตีกูบ้าเหี้ยกระจอก
เอาป่ะเอาป่ะเดี๋ยวมึงขึ้นเดี๋ยวกูตีเลยนะเดี๋ยวกูตีนะ
ขายเพลงไม่หน่อยดิขายเพลงไม่หน่อยดิขายเพลงไม่หน่อยดิ
สองร้อยล้าน
ไอ้เหี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยเหรอขวย
น่ะถ้าพรุ่งนี้สองร้อยห้าสิบ
อีกอะ
ต้องไปหาตีเองดิถ้าต้องไปหาตีเองดิไปหาตีเองดิ
ห้าสิบห้าสิบเด้อ
ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบบาท
ห้าสิบพ่อ
ไหน
พี่ดาวอย่างเฮียนะพี่
แก๊งเฮียอ่านอย่างยากเลยสัตว์ชื่อ เอลเอลเฟียแก๊งส้นตีนแล้วเอลเฟีย กูไปด่าที่ทีทีด้วย
เดี๋ยวผมส่งรูปให้พี่ดู ชื่อแก๊งใหม่พี่ดาว
ไอ้รถไม่ล็อกกันน้องสีน้ำเงินอ่ะให้กูเก็บเลยวะมันจะรีเลยฮะ เก็บเลย
ได้พี่จะรีแล้วเก็บเลยพี่ ล็อกไปแล้วนี่พี่ล็อกแล้ว
ยัง ไหนเฮียโล้นไปไหนเฮียโล้นอยู่ไหนเฮียโล้น
ไอ้โล้นโล้นอยู่ซ้ายมือพี่ยืนเหม่อถ้าไม่ทักนี่มันแอบเหม่อนะไอ้โล้นอ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นไรวะมึงเป็นไรวะไอ้หนุ่มมันชอบเหม่อวะ
เห็นปะเห็นปะ
เหม่อเฮียบ่อยวะน้องไอ้หนุ่ม
ไม่ได้มือก็รอพี่อันนี้เสร็จไง
ทำไมมันไม่ชื่อแก๊งว่าปาปิยองวะเพราะแม่งเสี่ยวเฮียแล้วอะ หน้าเหนียวขี้เฮีย แม่งไม่ชื่อว่าโรงเรียนเด็กประถมวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเด็กชายอะ
แก๊งเด็กอนุบาลอ่ะเฮีย
เดี๋ยวไปไหนวะแก๊งเออไหนไหนไหน
เฮ้ย
สวัสดีครับแม่ตีเอ๋เหรอ
หลบแล้วหลบแล้ว อะไรอะไรอะไร
เป็นปะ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 
วัดตัก
กระจอก
ต้นตีลองทีมทีทีมดีพี่แจ็คทีมดีแจ้งแบนพี่แจ้งแจ้งแบนพี่ตีลองหัวพี่แจ็คใช้ซีมดีพี่แจ็คพี่ดับไม่เลิกใช้นะพี่ดับไม่เลิกใช้
ไม่ฟังนะฟังนะเขาเขาบล็อกนะเขาบล็อกเขาบล็อกคนอื่นเลยคือเขาจะบล็อก
แจ้งแบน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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่ไม่ทำไมทำไมถึงมาถึงตีหลังแตกครับงง
ฮะ
ฮะไม่ตีหลังแตกเป็นไปได้ไงครับ
ไม่คุณตี
ไม่ไม่ผมผมเล่นมาสี่ปีครับ อะไรครับถ้านั้นตีไม่โดนนะถ้านั้นตีไม่โดนนะ
เนี่ยคุณตีฮะเนี่ย
เนี่ยด้านนี้ไม่โดนนะครับอ่ะดูใหม่นะครับดูใหม่นะครับดูใหม่นะครับดูใหม่นะ
โดนนะครับโดนตีตีใหม่ผมก็ตีตายครับ
ไม่ตายเอาพี่แจ็คเอาเลยเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาตีลองหัวดิตีลองหัวดิ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเหรอครับ
โปรใช้ทีมดีตรงเนี้ยเปิด พี แอล อ่ะเปิดเปิด พี แอล อ่ะปลั๊กอินอ่ะปลั๊กอินอ่ะภาพไม่
ฟังครับ พี แอล เนี่ยมันมันจะเกิดจากการที่เน็ตเราไม่ค่อยเสถียรนะครับ พี แอล มันก็เลยขึ้นนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ พี แอล ครับภาพไม่ตรงครับผม
ฟังนะครับ พี แอล ไม่เกี่ยวกับภาพไม่ตรงนะครับ
เกี่ยวครับเกี่ยวครับให้ผมลองเปิดไหม
เปิดครับเปิดได้เปิดได้ครับ
แพ้เสียแพ้เสียแพ้เสียมากแพ้เสียมากแพ้เสียมาก
ตายอย่างเงี้ยตายละหล่นหล่นหล่นเมื่อกี้พูดว่าตายเมื่อกี้พูดว่าตายตายเห็นปะไม่มีทลายละยก
เรียบร้อย
อะไรอ่ะมึงจนขนาดนี้เลยเหรอฮะไม่มียาปั๊มเหรอ
ไม่ไม่ฟังฟัง
ไม่ไม่แก๊งเลี้ยงดูมึงไงวะแก๊งเลี้ยงดูไงวะจนจังวะฮะ
ฟังฟัง
จนถึงขนาดมียาปั๊มเลยเหรอ
ฟังดูดูคลิปมาดูคลิปมา
อ่ะไอ้เหี้ย
อยากได้อยากได้เมื่อกี้มันติดได้
เมื่อเมื่อกี้มึงตายอะไร
ฟังนะคืออย่าหักหน้ากันแค่นั้นแหละเนี่ยตายปึ๊บตายอย่างเงี้ยตาย
เรียบร้อยแข่งรับ
เฮ้ยต่อแถวแบบกระจอกกวยตีกับมึงเมื่อไหร่ก็ชนะเอ๊ะจอก
ทีมดีกว่านี่น่าแอบใช้ทีมตัว
ผมลืมกระเป๋าเอาไว้ที่นี่ไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคถ้าสมมติว่ากูเอาจริงมันก็แพ้กูเหมือนเดิมไปกับอะไรวะ
ไม่มีไม่มีไม่มีขึ้นแกงแบบนะ
ไอ้น้อง เรียกอะ
ตี
แก๊งชื่ออะไรวะแก๊งล็อกเก็ตเหรอแก๊งวะแก๊งชื่ออะไรปาปิยองเหรอแก๊งชื่อปาปิยองเหรอ
ฮึดฮึดหมาฮึดหมาจื้อจื้อชื่อแกงกู
แก๊งอะไรแก๊งโมเยนมาเหรออ๋อแก๊งมึงเหรอ
น่า
เขาจัดเลย
ฮะชื่อแก๊งมึงเหรอใช่ปะสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะไอแก๊งโมเยนมา
พี่ดูที่ผมตรงไปในข้อความแกงชื่อแกงแกง
หัวหน้าแก๊งต่อคิวพี่จันแก๊งหัวหน้าแก๊งต่อคิวดูดิดูเด็กไม่ให้แซงเด็ก
โอ้โหเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวจัดเลยเหี้ยหัวหน้าแก๊งยี่ต่อคิวอย่างเสี่ยวอ่ะโอ้โหไว้ก่อนเลยหัวหน้าแก๊งยี่ต่อคิวโอ้โหเสี่ยว
โอ้ยก่อนเลย
เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว
หัวหน้าแก๊งชื่ออะไร
เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวจัด
ว่าหนึ่งหนึ่งว่า
หัวหน้าทีสองศูนย์ชื่ออะไรโอ้โหหัวหน้าทีสองศูนย์มาจากที่ไหน
กระจอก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 
เสียเสียใครแพ้เสียใครแพ้เสีย มาโคทิกใหม่นะพี่พี่รู้ยังว่าพี่ดับพี่ดับใช้มาโคทิกใหม่ พี่รู้กันยัง เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะพี่ดับพี่ดับใช้มาโคทิกใหม่นะเรื่องจริง เอาง่ายคือเอาได้แค่มุมร้อยอ่ะพี่แจ็ค คือคนนี้ขอเอาแค่มุมร้อยพี่แจ็ค คือถ้าไม่มีมุมร้อยพี่ก็รู้นะพี่แจ็คพี่รู้นะถ้ามีมุมร้อยพี่รู้นะ
ก็เป็นอย่างนี้แหละ เป็นอย่างนี้แหละ
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งชื่อแก๊งให้มึงว่าแก๊งไอ้นี่ดีกว่า แก๊ง อันนี้ว่าแก๊ง
คือหนึ่งเลย
เอาเอาแก๊งแก๊งเย็ดหมาวะดาว
คือ หนึ่งเลยผมชนะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงอย่าแอคได้ปะขอร้องละกูแหลกเว้ยคอมกูแหลกเฉยๆคอมกูแหลกเฉยๆไอ้น้องมานี่มาลานมาลานนี่มาลานกว้างเนี่ยไม่แหลกมามา
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
สวยสวย
ไม่จริง
มาลานกว้างเนี่ยมาลานกว้างเนี่ยมามามา
สวยแก้ไปแก้ไปแก้ไปแก้ดีแก้ดีแก้ดีแก้หน้าหน่อยแก้หน้าหน่อยโหหักหน้ากันหลายรอบละ
มา กูไม่มีแพ้ไอ้เหี้ยกะโหลกไอ้ควายถ้ากูจริงเมื่อไหร่มึงก็แพ้ไอ้น้องมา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 
หักหน้ากันหลายรอบแล้วพี่ อุ้ยคม
เห็นปะดับเวลากูจริงมึงก็ไม่ไหวไอ้กะโหลก
นี่คือลื่นนะพี่ลื่นนะอันนี้
ไอ้ควาย เอางี้มึงไปบอกมึงบอกเออกูฝากบอกไอ้เหี้ยเจนะเลิกฝอยทีนะไอ้เหี้ยขยะนั่งฝอยคุยทุกวันเลยไอ้เหี้ย ตัวโม้เลยเหี้ย
แหลกแหลกมาแหลกมาแหลกมาแหลกฟังมาแหลกมาแหลก
ตัวโม้เลยไอ้เหี้ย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 เจอะตัวโม้เลย
เข้าใจไหมเข้าใจไหมมาแหลก
มึงบอกลูกพี่มึงอะเหี้ยเจอะลูกพี่มึงอะเลิกโม้เลยนะไอ้เหี้ยโม้ไอ้เหี้ยตัวโม้พลังม้าเลยตัวเนี้ย แหลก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 หันหน้าหันหน้าเขาดีๆแล้วแหลกหันหน้าเขาดีๆแล้วแหลก
ตายอุ้ย เกิดการบูทคนเกิดขึ้นนะบูทคนนะเกิดการบูท
ไม่หนีไม่หนีไม่
เต็มหัวไม่ตายครับอันเนี้ย
คนเกิดขึ้น ต้องเคลียร์นะพี่บูทคนนะเมื่อกี้ยังไงเอายังไงเอา
จิกกะจิกกะจิกกะจักจิกกะจักจิกกะจัก
โอ้หักหน้ากันเองละผมพี่ดับ
เอ้ยทำไมทำไมเมื่อกี้กูตีหัวไม่ตายครับกูส่งกูตรวจสอบซี
นี่แหละ
เอ็ม ดี นะเอาไหมเอาไหม
โดนนะผมบอกเลยนะโดนนะถ้าส่งพี่ดับอะ
เอาไหมเมื่อกี้กูกูตีกูบูทเข้าหัวมึงเต็มเต็มนะถูกปะเมื่อกี้
ผม ฟังนะผมอะคือ ผู้เล่นที่บริสุทธิ์ที่สุดในโฮปทาวน์
โดนจริงนะพี่ดับผมบอกเลยนะพี่โดนจริงนะ ตายอันเนี้ยต้องตายหุ้ย
เออเล่นง่ายขึ้นเลยเยอะนี่หว่าพอมึงทำตัวเสี่ยวอะดับ เอาจริงง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะดับ
เชื่อไหมหกเปอร์เซ็นต์มันน้อยนี่หว่าลืมไป
ง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะดับเพื่อนง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะ
นายรู้จักไอ้นี่ว่า modify อ่ะเนี่ยตายแกตาย
ไปดีกว่าไอ้เหี้ยเบื่อเบื่อแก๊งกาก เดี๋ยวเดี๋ยวมึงขึ้นแก๊งมาดูกระทืบมึงอะเอาปะ
โอ้โห
เอาปะกลัวปะหลอนนะกลัวปะกลัวปะ กลัวปะ กล้าปะกล้าปะเอาท้ากูดิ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  มึงท้ากูดิท้ากูดิท้ากูดิ
หนึ่งหนึ่งว่าหนึ่งหนึ่งว่าหนึ่งหนึ่งว่า
ไม่มึงท้ากูดิเดี๋ยวกูจะกระทืบแก๊งมึงท้ากูดิมึงท้ากูดิไม่หนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งหนึ่งอะไรเอาตีแก๊งกูนะเอาตีกูนะไอ้โปรเอามึงถ่ายรูปดิมึงถ่ายรูปดิมึงตีกูเอาดิเอาซื้อเรื่องดิ
กลัว
เอาซื้อเอาเก็บไว้เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้เฮ้ยกลัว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 เหี้ยขี้ขาดเหี้ยแกขี้ขาดเหี้ยแกขี้ขาด
โอ้ผมถือบอดี้แคมนะ
โอ้โหอย่างนี้ อย่างนี้เข้าเรา
ไปต่อแถวอะ
ไอ้ เหี้ยต่อแถวรับก๋วยเตี๋ยวใครจะเอาวะเหี้ย พี่ดาไปต่อแถวรับน้ำท่อมหน่อยพี่
ดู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 
พี่แบงค์ชุบดิแบงค์
ดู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  เว้ยเฮียมาโคไม่ติดว่ะคนดินเยอะไงเป็นอย่างนี้แหละตายเห็นปะโดนหลอกโดนหลอกโดนพูดว่ามาโคเห็นปะเมื่อกี้จะเปิดไมค์เมื่อกี้จะพูดจะกดพูด เมื่อกี้จะกดพูดเมื่อกี้จะกดพูดนะพอพูดว่ามาโคแบบจะกดพูดด้วย
ขอเพลง
อย่างนี้แหละ
พี่แจ็คเช็คหน่อยพี่แจ็คเช็ครูปหน่อยเคลียร์เคลียร์เคลียร์หลายรอบละหลายรอบละพี่แจ็ค หลายรอบจริงหลายรอบจริง
อ่ะได้
ไม่ไหวจริง
กูมีรูปด้วยมึงตายแน่มึงโดนแน่แก๊งมึงโดนกูแน่แก๊งมึงโดนกูแน่แก๊งมึงโดนกูแน่กูบอกแค่นั้นแหละแก๊งมึงโดนกูแน่ มึงขึ้นแล้วใช่ไหมมึงขึ้นแก๊งแล้วด้วยรับบัตรแล้วด้วยโดนโดน
พี่ดาเอาน้ำท่อมหน่อยพี่
โดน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 ร้อยโดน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 ร้อย
นอนนอนนอน
ไม่มีปืนด้วยแก๊งมึงโดนแน่ไปก่อนไป
หนักหนักพี่รับผมบอกเลยกันเนี่ย
ครับ Happy Birthday นะครับ
อันนี้แปลกไป